สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้กับผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรนะครับคืนวันนี้คืนวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอบคุณก่อนสำหรับแฟนๆเพจสี่ขาหมาแมวซึ่งทาง Search ทำออกมาหนึ่งเดือนเต็มๆแล้วและมีผู้เข้ารับชมจำนวนมากกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับแล้วก็เพจสี่ขาหมาแมวนั้นเป็นความตั้งใจของพวกเราทุกคนจริงๆพวกเราหลายๆคนเป็นคนรักสัตว์มีคนถามว่าหมูอ้วนที่อยู่หน้าจอของท่านในขณะนี้เป็นใครเป็นแมวของคุณดวงใจซึ่งทำงานอยู่กับ Search มา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนี่คือโฉมหน้าเจ้าหมูอ้วนพิธีกรของเพจสี่ขาหมาแมว และเพจสี่ขาหมาแมวยังมีอะไรที่น่าสนใจไปเยอะกว่านั้นโดยเฉพาะความน่ารักของทั้งสุนัขแล้วก็แมวรวมถึงความรู้ต่างๆอยากให้คุณผู้ชมได้รู้จักเพจสี่ขาหมาแมวนี้มากขึ้นครับ
เรียกว่าใครที่เป็นทาสน้องหมาน้องแมวต้องกดไลค์ Facebook Fanpage สี่ขาหมาแมวกันเร็วๆเลยล่ะค่ะ เพราะนอกจากเพจนี้นะคะจะรวบรวมความน่ารักของน้องๆมาให้รับชมกันทุกวันแล้ว ยังมีสาระความรู้เกี่ยวกับหมาแมวที่เหล่าทาสต้องรู้มาให้รับชมกันด้วย โดยเพจนี้นะคะจะมีสองรายการด้วยกันค่ะ นั่นก็คือรายการแคทติดดาวและด็อกติดดาวค่ะ และสำหรับใครนะคะที่มีคำถามหรือว่าข้อสงสัยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของคุณ สามารถส่งคำถามแล้วก็ข้อสงสัยเข้ามาได้นะคะ ที่ inbox แฟนเพจสี่ขาหมาแมว ทางทีมงานของเราจะรวบรวมคำถามแล้วก็นำไปถามสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อไขข้อสงสัยให้อย่างแน่นอนค่ะ
เนื่องจากฝนตกก็จะมีความชื้นใช่ไหมครับโรคที่เรามักพบกันนะครับก็คือหนึ่งโรคท้องเสียนะครับสองนะครับก็คือโรคผิวหนังนะครับสามโรคเชื้อรานะครับสี่อีกอันหนึ่งก็คือพวกเห็บหมัดนะครับก็จะมาพร้อมกับหน้าฝนครับ วิธีในการป้องกันโรคผิวหนังอย่างอย่างแรกเลยนะครับก็คือการดูแลการ management การ management คือการดูแลเรื่องของการจัดการที่อยู่สิ่งแวดล้อมนะครับก็ควรจะเป็นอย่างที่นอนก็ควรจะซักทำความสะอาดบ่อยๆนะครับอันที่สองก็คือไม่ควรให้น้องอยู่ที่ชื้นนะครับทุกครั้งที่พาน้องเดินออกไปข้างนอกนะครับหรือว่าพาไปเดินสนามก็ควรจะกลับมาเช็ดเท้าเป่าเท้าให้แห้งนะครับเวลาอาบน้ำก็ควรอาบน้ำให้แห้งไม่ควรให้น้องตากฝนหรือเล่นน้ำเล่นน้ำนะครับเพราะถ้าเกิดว่าขนเปียกนะครับขนชื้นพวกเชื้อราหรือว่าแบคทีเรียหรือว่าโรคผิวหนังก็จะตามมานะครับ สิ่งที่หมออยากฝากไว้นะครับในการดูแลน้องๆในช่วงหน้าฝนนะครับสิ่งแรกเลยก็คืออย่างแรกเราควรจะ กระตุ้นเรื่องของวัคซีนนะครับควรพาน้องไปกระตุ้นวัคซีนเช่นวัคซีนประจำปีมีการตรวจสุขภาพนะครับกับสัตวแพทย์นะครับอย่างที่สองหมออยากเน้นเรื่องของอาหารนะครับอาหารในหน้านี้หน้าฝนเนี่ยมันบูดและเสียง่ายนะครับสิ่งที่เราคำนึงถึงคือจะต้องเป็นอาหารที่สดใหม่หรือเป็นอาหารที่สุกนะครับเพื่อให้น้องได้คุณค่าทางอาหารที่สมบูรณ์นะครับอีกอันหนึ่งก็เป็นการป้องกันเรื่องของ ectoparasite หรือเห็บหมัดที่เรารู้จักกันนะครับก็ควรมีการหยดยาไม่ว่าจะเป็นหยดยากินยารวมถึงการฆ่าเชื้อบริเวณรอบๆบ้านเพื่อตัวของสัตว์เลี้ยงหรือว่าน้องๆของเราจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆครับ
และพี่ๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Facebook Fanpage สี่ขาหมาแมวกันด้วยนะคะ รับรองเลยว่ามีเรื่องราวความรู้ดีๆ สอดแทรกความสนุกสนานให้ทุกคนตลอดทุกวันกันอย่างแน่นอนค่ะ
และต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับนายสัตวแพทย์จตุรวิทย์ภูผา และโรงพยาบาลสัตว์จตุรวิทย์นะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามช่องสามอาคารมาลีนนท์ถนนพระรามสี่ในโครงการสวนเพลินที่จะคอยมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ สัตว์โดยเฉพาะสุนัขแล้วก็แมวรวมถึงสัตว์อื่นๆผมเชื่อว่านายสัตวแพทย์จตุรวิทย์ภูผาก็จะให้ความรู้เราได้เช่นเดียวกัน และวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนอกเหนือจากเรื่องของสี่ขาหมาแมววันนี้มีร้านอยู่หนึ่งร้านที่อยากให้คุณผู้ชมได้รู้จัก ถ้าคุณผู้ชมเดินทางไปเขาใหญ่คุณผู้ชมจะรู้จักร้านเป็นลาวและต้องรู้จักพี่เต้ครับ และแน่นอนวันนี้พี่เต้มีร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆเราที่กรุงเทพมหานครนี้แล้วและชื่อน่ารักมากๆไปรู้จักร้านนี้กันครับ
ร้านมะเตเต้ บาย อันหยังก็ได้ก่อตั้งขึ้นจากความตั้งใจของคุณเตเต้พันชนะวัฒนเสถียรเจ้าของร้านอาหารเป็นลาว พร้อมผนึกกำลังกับทีมงานจาก Food for Fighter โดยที่นี่นอกจากจะเป็นร้านอาหารอีสานรสชาติที่ทุกคนคุ้นเคยกันแล้ว ยังเป็นศูนย์ เอฟ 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 เอ็ม แอนด์ เค ขนาดทดลอง และเป็นรูปแบบ Cloud Kitchen กันด้วยล่ะค่ะ โดยทางด้านคุณเตเต้ได้ชวนทีมงานเก่าไม่ว่าจะเป็นพ่อครัวแม่ครัว ชักชวนกันมาทำอาหารกล่องแบบ Delivery กันด้วยล่ะค่ะ
วันนี้นะคะอยู่ที่ Food for Fighter Kitchen แห่งแรกของประเทศไทยที่ศูนย์อีซูซุ ถนนวัฒนธรรมนะคะใกล้กับศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ที่นี่เราถือว่าเป็น Cloud Kitchen นะคะเป็นที่รวมของร้านอาหารต่างๆ ใน ที่เคยทำงานร่วมกันตอนที่เกิดโควิด หรือโครงการข้าวเพื่อหมอตอนนั้นนะคะ เป็นที่มาของ Food for Fighters ทีนี้ตอนนี้เราทำโปรเจกต์ Support Fighters นะคะ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนคือนักสู้กันทั้งสิ้นเลยนะคะ ถ้าถามว่าที่นี่ประกอบไปด้วยครัวอะไรบ้าง วันนี้ก็เป็นถือเป็นสองส่วนคือทั้งเปิดครัว Cloud Kitchen ของเรานะคะ และมีมะเตเต้นะคะ ส่วนมะเตเต้นั้นแน่นอนค่ะ ก็เป็นมะเตเต้ บาย อันหยังก็ได้นำอาหารเด็ดไก่ย่างสมุนไพรจากเป็นลาวนะคะ แม่ครัวก็จากเป็นลาวมาช่วยกัน ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นคอนเซปต์เพื่อนบ้าน เราใช้ปิ่นโตในการจัดส่งอาหารนะคะสำหรับออฟฟิศที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แถวนี้กะว่าจะ ใช้วิธีการรับส่งปิ่นโต เขาเรียกผูกปิ่นโต เพื่ออะไรคะ เพื่อประหยัด กล่องอาหารหรือเป็นการลดขยะไปในตัวนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเรายังมีเอเดนาช็อปที่เป็นพืชผักผลไม้ ดอกไม้เกษตรอินทรีย์ปลอดภัยจากปากช่องและวังน้ำเขียวนะคะ หลักๆแล้วตอนนี้ก็มาจากสวนเอเดนที่ปากช่องนะคะ เราก็เปิดเช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงครึ่ง เก้าโมง ปิด หกโมงเย็นนะคะ จันทร์ถึงเสาร์ช่องทางในการสั่งอาหารนะคะ ใช้ ไลน์ แอดนะคะที่ เอ็ม ที ที by ยู วาย เค ดี นะคะคะมี Facebook มะเตเต้ บาย อันหยังก็ได้ หรือลองเข้าไป ดูข้อมูลจาก Food for Fighter Kitchen หรือ Market ได้เลย ขอบคุณมากค่ะ
ร้านนี้เป็นแนว Delivery นะครับ ถ้าคิดถึงเป็นลาวก็ไปร้านนี้ มะเตเต้ บาย อันหยังก็ได้ ชื่อนี้น่ารักมากๆ ขอบคุณพี่เต้ที่ส่งเรื่องราวของร้านว่าเปิดวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่กรุงเทพมหานครทำให้ผมที่เป็นแฟนเป็นลาว แล้วผมเชื่อว่าหลายต่อหลายคนที่เคยไปทานเป็นลาวและเป็นแฟนร้านนี้ จะหายคิดถึงไปอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับ เพราะมีในกรุงเทพมหานครแล้ว เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาหลังจากเบรกโฆษณาใครที่เป็นแฟนวงเกาหลีวงนี้พลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน